อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่ช่อง Crazy Variety TV นะครับอ่าเมื่อวานก็ท่านผู้ชมก็ไลฟ์สดนะครับโอถามเยอะมากนะว่าแอด ทำไมไม่ถ่ายทอดสด เอ่อ เอ เอฟ ซี Champions League เมื่อวานภาพไม่ขึ้น แอด ดูช่องไหนมีลิงก์หรือเปล่านะครับผมอ่ะก็ดูกันยาวๆดูกันเต็มๆนะครับสำหรับการเชียร์สโมสรไทยลีกนะครับที่ถ่ายทอดสดเนาะใน เอ เอฟ ซี Champions League นี้นะครับทั้งเอ่อไม่รู้ว่าเชียงรายจะได้ถ่ายทอดสดหรือเปล่านะแต่แต่น่าจะได้ถ่ายอยู่มั้งเออน่าจะได้ถ่ายอยู่นะดูโปรแกรมก่อน อ่าโปรแกรมน่าจะได้ถ่ายนะครับก็แต่ที่แน่ๆสามสโมสรน่ะสามสโมสรน่ะเราเราได้เราได้ดูแน่นอนนะครับเราได้ดูแน่นอนนะครับราชบุรีอ่ะเชียงรายด้วยเชียงรายก็ได้ดูครับเชียงรายก็ได้ดูสี่สโมสรเลยเชียงรายท่าเรือ บี จี แล้วราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ดูช่องทางไหนคือตอนเนี้ยบักกะบูไม่ได้ลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสด เอ เอฟ ซี Champions League ละเป็นทางด้านของ True Vision True จะดูช่องช่องทางไหนดูผ่านเว็บไซต์ True ไอ ดี ก็ได้หรือว่าอ่าเดี๋ยวผมจะมาแนะนำดูผ่าน True ไอ ดี แอป True ไอ ดี ก็คือว่าอ่ะเนี่ยผมก็ไม่ได้ตังอะไรกับเขานะเนี่ยก็ท่านผู้ชมก็เข้าไปดูผมก็ดูดูดูให้มันถูกลิขสิทธิ์ใช่ไหมก็เข้าไปดูตามนี้เลยท่านผู้ชมก็ไปที่ Play Store หรือ I iOS ของท่านผู้ชมอ่ะก็ไป search คำว่า True ไอ ดี ตัวนี้นะ True ไอ ดี ปุ๊บแล้วก็โหลดแอป True ไอ ดี มานะครับแล้วก็เปิดเข้ามาเลยนะครับ เปิดเข้ามาแอป True ไอ ดี นะครับอ่าพอเปิดเข้ามาปุ๊บมาที่โหมดนี้อ่าตัวนี้อะไรนะ ที วี แท็บ ที วี ตรงนี้นะครับเออเข้ามาในแท็บ ที วี นะครับปึ้ง ขึ้นมานะครับเลื่อนมาเลยเลื่อนมาเรื่อยๆ อ่าอ่านอ่านไล่อ่านดูเลยมันมี อ่าถ่ายทอดสดหลักๆจะถ่ายทอดสดผ่าน True Sport เอช ดี สอง ส่วนใหญ่ ทั้งหมดเลยมั้งเนี่ยเออ เอ เอฟ ซี Champions League ถ่ายทั้งหมด เอ่อทั้งทั้ง สี่สโมสรนะถ่ายผ่าน ถ่ายทอดสดผ่าน True Sport เอช ดี สอง อ่ะท่านผู้ชมเลื่อนมาเห็นไหมครับนี่ตัวนี้ True Sport เอช ดี นะ True Sport เอช ดี สอง ตรงนี้นี่เองนะครับผมก็คลิกเข้าไปดูนะครับเนี่ยครับ ก่อนอื่นก็ไปสมัคร เป็นสมาชิกนะสมัครฟรีนะครับสมัครสมาชิกฟรีก่อนนะครับโหลดแอปเข้ามามันจะให้สมัครสมาชิกก็เอาเบอร์เบอร์เบอร์อะไรก็ได้เบอร์เบอร์มือถือท่านผู้ชมเนี่ยหรือว่าอีเมลก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับก็จะสามารถเข้ามาดูนี่อันนี้เขาถ่ายย้อนหลังตอนนี้เขาถ่ายย้อนหลัง เอ เอฟ ซี Champions League อยู่โปฮังกับราชบุรีอยู่เมื่อคืนเออเมื่อเมื่อ เมื่อเย็นเย็นเมื่อวานนะครับอันนี้เขาก็มาดูก็มาดูย้อนหลังอยากดูเกมย้อนหลังนู่นนี่นั่งก็ก็มาดูได้นะครับผมอ่าเนี่ยครับอันนี้ก็ True Sport เอช ดี ก็ดูได้เลยนะครับก็ดูฟรีดูฟรีนะครับดูฟรีได้เลยนะครับ True Sport เอช ดี นะครับผม ก็โหลดอันนี้ก็ลิขสิทธิ์โดยตรงจากทางด้าน True Vision ที่ซื้อลิขสิทธิ์ เอ เอฟ ซี Champions League มาถ่ายทอดสด อย่างที่บอกนะครับโหลดแอปมาแล้วนะครับ ก็ เข้ามาที่แท็บทีวีนะแท็บทีวีนะครับผมแล้วก็ เลื่อนเข้ามานะครับเนี่ยหาคำว่า True Sport เอช ดี อัน True มันมีหลายหลายอันนะ True Sport เอช ดี หนึ่ง เอช ดี สอง เอช ดี ทำไมอันนี้ เอช ดี สอง ตัวนี้นะครับเออนะครับดูโลโก้นี้ เข้ามาก็ดูได้เลยนะครับดูได้เลย อืม นี่กำลังถ่ายทอดสดอยู่เลยนะครับ <laughs> เมื่อวานนะครับผมเออถ่ายทอดสดอยู่เลยนะครับผมอ่านี่รายการ เอ เอฟ ซี Champions League นะครับมีโปรแกรมนู่นนี่นั่นครับมันก็มีให้ดูดูทีวีออนไลน์ได้หมดนะอืมก็ดูได้หมดนะครับดูฟรีนะครับถ้าอยากดูเพิ่มก็เนี่ยก็ไปจ่ายตังค์เพิ่มนะครับเขาก็จะอาจจะดูอ่าเป็น box พรีเมียมอะไรก็แล้วแต่นะครับเออนี่ก็เป็น ของ True นะครับผมอ่ะผมก็ไม่ได้ผมก็ไม่ได้ตังค์อะไรกับเขาหรอกก็ เอาช่องทางที่ดูแบบถูกลิขสิทธิ์มาให้ดูนะผม ที่ผมไลฟ์สดก็จะไลฟ์คุยคอมเมนต์มากกว่านะครับระหว่างเกมแต่ไม่สามารถถ่ายทอดสดได้เพราะว่ามันติดลิขสิทธิ์เดี๋ยวช่องผมจะปลิวเอานะครับช่องผมจะปลิวเอาโดนปิดช่องไว้นี้ยุ่งเลยนะเออนะครับช่องผมจะปลิวเอานะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวนัดหน้าราชบุรีนะ <laughs> เจอกับทางด้าน เอ่อ ทางด้านอะไรวะ ทางด้าน Yahoo อืมนะครับอ่ะโอเคครับนี่ครับก็ดูช่องทางนี้ครับ เอ เอฟ ซี Champions League เชียร์ลุ้นตามเชียร์ดูสี่สโมสรของเราตัวแทนประเทศไทยนะครับดูผ่านช่อง เอ่อ True ไอ ดี แอป True ไอ ดี หรือว่าดูผ่านเว็บเบราว์เซอร์ถ้า พี ซี เว็บเว็บเบราว์เซอร์ของ True ไอ ดี ก็ได้นะครับ True ไอ ดี ก็ได้นะครับหรือว่าถ้าผู้ชมที่มี Android Box หรือว่า Box ที วี Box อ่ะก็โหลดแอป True ไอ ดี มานั่นแหละก็สมัครฟรีสมัคร สมัครเป็นสมาชิกฟรีแล้วก็สามารถดูได้เลยนะครับผมเออนะครับดูได้เลยนะครับดูจอใหญ่ได้เลยนั่นเองโอเคครับเอามาให้ดูกันนะ ก็ถ้าใครถามนะถามผมก็นี่แหละครับผมก็จะมาโหลดผมก็ดูผ่านแอป True ไอ ดี นั่นแหละนะครับผมโอเคครับสวัสดี